มาดูผู้เล่นคนแรกครับ ทากันโท ยิง ยางตลาดสองเซฟ
เอาไว้ปักเอาไว้น้อง
ดีดีดีดึงเกมไว้
ปักชัวร์น้องมันใจไว้มันใจ อุ้ยไปเพื่อน
ไปเอาดีๆ
ผ่านมือผู้รักษาประตูไปแล้วครับคนแรกของ หนองแซงครับ มาดูบ้านสา เซฟด้วยบ้านหนองแซงครับ คนแรกของยางตลาดสอง บ้านสาวิยสันครับ
มันใจแชมป์เพื่อน ลุยแชมป์ลุย
เย้
เข้ามุมครับสุดยอดคมมาก ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
สวยสวยสวยสุดยอด
มาดูคนที่สองของหนองแซงครับ ยังเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
บักได้ท่านได้แป้งสิเต้น
เปลี่ยนลงไปยิงใช่ไหมครับเนี่ย หมายเลขสิบห้าครับ เซฟโดยบ้านสา ยิงโดยหมายเลขสิบห้า
ปักมันใจปักมันใจปักเอ้ยมันใจมันใจ ชัวร์น้อง ไกล ไกลไกลกัน
เอ้ยเย้
ไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับคนที่สอง
ชัวร์
ยังเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ขอร้อง
แต่มาดูคนที่สองของบ้านสา
มั่นใจเพื่อน มั่นใจเพื่อนแล้วเป็นกูซ้อมมาบุพาดเนาะเอาดีๆหน่อยเอ้ย บุพาดเพื่อนลงเชื่อลี่เพื่อน
เฮ้ย
ผ่านมือผู้รักษาประตูขึ้นนำไป สองประตูต่อหนึ่ง
อีกลูกเดียว
มาดูคนที่สามของ ทาคันโทครับ หนองแซงครับ
ชัวร์น้อง
เรียนมาหนองแซง ตามอยู่หนึ่งประตูต่อสอง
ยิงได้
ได้และเอายิงเขาอีกหนึ่ง จะยิ้มกลับบ้าน ปักเอ้ยเอาเว้ย
สุดยอดนะสุดยอดสุดยอด
เอามั่นใจน้อง
มั่นใจน้องมั่นใจเลย
คนที่สามของท่ากันโท
คนต่อไปใคร ชัวร์น้อง
เฮ้ย
คมมากครับ
โอเคเฮาบ่พลาด
ตามมาเสมอ
แล้วปักดีแล้ว
ที่สองประตูต่อสอง
ผู้ใด
แต่คนที่สามของบ้านสาว่ายังไงครับคนที่สามของบ้านสา
ปันปันเด้ปันคือบ่ไปวะ
มั่นใจวะ
เอาดีกูขอว่าอย่ากด อย่ายัด
สองเข้าสอง
อย่ากด
มาดูคนที่สาม
เอออย่ายัดไอ้ขอลอง
แป๊บ
กายคันอ่ะ
แป๊บเอ้ย เอาเว้ย
โอ้ว่าเลยบ่
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเว้ยมามามา
เสมอกันที่สองต่อสองครับ ผ่านไปสามคนแรกสองต่อสอง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาใหม่เอาใหม่
สู สีครับสูสี ใจไม่ด้านพอ คนที่สี่ของท่ากันโท
ปักโฟกัสบอลน้องปัก
คมมากครับ สามต่อสองครับ คนที่สี่ของ บ้านสาเหมือนกันครับ ยิงเข้าเสมอ หมายเลขสองครับเป็นคนที่สี่ ถ้ายิงเข้าก็เสมอครับ
เอาท็อปเอา
เอ๊ะ
หลอกหน้าเท้า กะว่าจะไปด้านซ้ายของผู้รักษาประตู
ปักเว้ยเอาเว้ยปัก
เสมอกันที่สามต่อสามครับคนสุดท้ายในรอบแรก ของแต่ละทีมครับคนที่ห้าของท่ากันโท ดูว่าจะขึ้นนำไหม
มั่นใจน้อง ปักโฟกัสเกมน้อง
เปิดหน้าบอลง่ายๆเปิดหน้าเท้า ขึ้นนำไปสี่ประตูต่อสาม คนที่ห้าของ ยางตลาดสองครับบ้านสาพิยาสันครับ ถ้าเข้าก็เสมอ
ดีดีดี
ครับหลอกผู้รักษาประตู ห้าคนแรกเสมอที่ สี่ประตูต่อสี่ครับมาดูที่ second death ครับ เบาถึงบ่ถึงวนพอบ่ค่อยเบาเถอะ เออเบาเด้อเบาเบาเลยมันก็ถึงกันดอก คนที่หกครับ เดียวเลยนะครับ ถ้ากันโทยิงก่อน ห้าคนแรกสี่ประตูต่อสี่
เฮ้ยเฮ้ย
ครับไปได้ คนที่หกของบ้านสา
เอาหน่อยปัน
มามามา
คนที่หกของบ้านสาครับ
มามามา ได้เลยไหม
กัปตันทีมหมายเลขสิบ
สู้ไว้ปันไว้ เกมเพื่อเมื่อบ้าน
ยัง เคลียร์กันไม่ลง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังเคลียร์กันไม่ลงยังให้โอกาสทั้งสองทีมอยู่ว่างั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเรื่อยๆครับคนที่เจ็ด ท่ากันโท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปัน
ยังเสมอกันอยู่ที่สี่ประตูต่อสี่ครับคนที่เจ็ดครับท่ากันโทเชิญ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ย
ปักเอาไว้ปัก
ไม่ว่ากันครับในเกมก็ยังเสมอเตะจุดโทษก็ยังเท่ากัน มาดู คนที่เจ็ดของท่ากันโท
ปักสู้ๆน้องปัก
เฮ้ยมาเร็วดวงมาเร็วดวงมาเลย เอาเลย
เอาดิ
ยังเท่ากันอยู่
เอาดิ
แต่มาดูคนที่เจ็ด ของ บ้านสาครับของบ้านสา
มามาเอาเว้ย เอาเว้ย เอาดิแจ็คเอาได้น้อง มามามา ชัวร์น้องชัวร์
ยังจบกันไม่ลง
โอ้
ยังจบกันไม่ลงครับ เจอคนที่แปดอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้ามคานกับชนคานอยู่ หาคนที่แปดของท่ากันโท
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ตอนนี้สี่ประตูต่อสี่อยู่ แปดท่ากันโท แปดบ้านสา มาดูลูกนี้ก่อนครับหมายเลขห้า กับท่ากันกับบ้านสาครับ เสมอกันที่สี่ประตูต่อสี่อยู่
โอ้ ก้อนบันไหน ปักสู้ๆน้องเอ้ย ไปเฮ้ยได้น้อง
ลูกนี้คมครับ ผ่านมือผู้รักษาประตู ขึ้นนำห้าประตูต่อสี่ หมายเลข ครั้งที่แปดของบ้านสาครับ ท่ากันโทขึ้นนำไปห้าต่อสี่แล้ว
มันใจน้องมันใจ
เย้
ยังเท่ากันอยู่ที่ห้าประตูต่อห้าครับต่อไปคนที่เก้า คนที่เก้าของท่ากันโท
เห็นหน้าอยู่เมียวอยู่ตรงสาม
เอาให้จบนะครับยังมองเห็นอยู่
มั่นใจมาใจมา
ยังมองเห็นอยู่ครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ
ใจมึงจ้องบอล
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
เลี่ยม
ลงอัคราให้มันกัน
เราอะข้างกันก่อนข้างซ้ายขวา
หมายเลขสี่ครับคนที่เก้า ห้าประตูต่อห้าเนาะ ใช้จิตวิทยาอยู่
ปักไว้เอาไว้ปัก
ปักน้องโฟกัสบอลน้อง
อ่ะ
มันใจมันใจน้อง ชัวชัว ตามีตาเอาฟ้ามีตานี่
หลอกหน้าเท้า
ใจเย็นใจเย็น
คนที่เก้าขึ้นนำหก ต่อห้า คนที่เก้าของบ้านสาครับคนที่เก้า
เอาไว้กอดคอกันเร็ว มา ลุกขึ้นได้เร็วบักได้มานี่พูดต่อไป
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน แพ้ไม่เป็นไรเว้ยชนะก็ดี
เย้
ดูหลงไปทางด้านขวามือตัวเอง
มาได้อีกมาได้อีก
หกประตูต่อหกครับเก้าคนผ่านไปแล้วคนที่สิบครับ
ผู้ใดอีก
คนที่สิบ
ผู้ใดเข้าไป
ถ้าครบสิบเอ็ดก็หมุนเหมือนเดิมครับ
เรื่องใน
เย็นเย็นไหน
คนที่สิบ
นี่
ของ ท่าคันโทใช้ผู้รักษาประตู
กู มั่นใจมึงแต่กูไปตามมึงเนาะ มึงไงเดี๋ยวกูผิดหวังเลย ไม่เป็นไร ไม่เสียใจ เหมือนที่เราซ้อม
ไก่ขาดในแม่เนาะ
มันยิงแหง
ไปไหนไป
ลาวอันบ่ไปทางนี้
ขึ้นนำไปแล้วครับ เจ็ดประตูต่อหก
เอาได้ไหม
ผู้เล่นของบ้านสาคนที่สิบ
มากอดคอได้ลุกขึ้น เอาไว้ได้ จัดการ เรียบเลย
คนสุดท้ายของรอบแรก เจ็ดประตูต่อเจ็ดแล้วครับ สิบคนแรกก็เจ็ดประตูต่อเจ็ด คนที่สิบเอ็ดครับ คนสุดท้ายของในรอบแรก
เอาน้องทางกันเลย
บักขึ้นบนโดดปะ
เข้าไปแล้วครับ
มาได้อีกไหม
บ้านสาก็เหลือผู้รักษาประตู
มั่นใจปักมั่นใจ
คนที่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็ท่ากันโทขึ้นนำไปแล้วครับแปดประตูต่อเจ็ด
เบิดแล้ว มีสิทธิ์พี่มันยิงแหงได้ปักนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบเอ็ดคนแรกก็ เพชรฆาตใกล้เคียงกันครับแปดประตูต่อแปด มาดู อีกรอบ จะเลียงไม่เลียงก็มาดูว่าคนที่สิบสอง เอาที่เด็ดที่สุด แปดประตูต่อแปดครับเสียงคนแรก ครบแล้วครับเวียนเป็นคน
เอ้ยเอ้ย
บ้านสาตะคุบไว้ได้คนที่สิบสอง ยังอยู่ที่แปดต่อแปด คนที่สิบสองของบ้านสา
มันใจของเหนือมันใจของ พอแล้วเพื่อนกูขอร้อง
เอาหน่อยเว้ย
ขอร้องเพื่อน
เจอรี่ด้วยเพื่อน เอาใช่กลับบ้านเว้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหนือร้อยเปอร์เซ็นต์
ง่ายๆเพื่อนไม่ใช่ผู้เป็นหรอกอย่างที่ซ้อมร้อยอย่างที่ซ้อม
ประเด็นกล้าเลย ไปทางนั้นทางเดินไปทางนั้น
เอา เอา เอาเอา
ก็ สองทีม สิบสองคน ผลปรากฏว่า
ว้าว
ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษายางตลาดสองโรงเรียนบ้านสาวิทยาสรรค์นะครับ
ว้าวดีแล้วพัน ว่าไปยัง ดีแล้ว ดีแล้ว ให้เขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยว
ชนะไปที่เก้าประตูต่อแปดครับ
ดีแล้วดีแล้ว ครับครับครับเอาเอา
กัน สองคน นี่คือหัว